สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอานโดย อาจารย์มูฮัมหมัดอาลี นัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับ กลับมาเช่นเคยนะครับในการศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของอัลกุรอานนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ เราทุกคนบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับไม่ควรมองข้ามถึง ความสำคัญของการศึกษาเรื่องราวของอัลกุรอานนะครับก็ขอเน้นย้ำนะครับว่ากุรอานนั้นคือธรรมนูญกุรอานนั้นคือทางรอด กุรอานนั้นคือ ทางนำ ให้กับมวลมนุษยชาติไม่ใช่เพียงแค่เรานะครับแต่เราในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธา นะครับเราควรจะต้องมีอะไรที่มากกว่าแน่นอน นะครับ จึงอยากที่จะได้เรียนเน้นย้ำ กับพวกเราทุกๆคนนะครับว่าอย่าคิดว่ากุรอาน นะครับ ไม่ได้บอกเรื่องราวนั้นไม่ได้บอกเรื่องราวนี้และเราก็คิดว่า สิ่งสำคัญของชีวิตเรา นั่นก็คือความสามารถที่เรามี วิถีของเราความคิดของเราที่เราฝึกฝนมาตั้งแต่เล็กๆจนกระทั่งวันนี้เรากลายเป็นผู้บริหารเรากลายเป็นนู่นคนนู่นคนนี้นะครับไม่ใช่เลย ชีวิตของทุกคน มีเวลา นะที่ถูกกำหนดไว้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นการเดินจากวันนี้จนถึงวันที่ถูกกำหนดไว้ใช้อะไรเป็นไกด์ไลน์ใช้อะไรเป็นทางนำนะกุรอานที่บอกว่าเป็นทางนำและเป็นธรรมนูญ นะครับนั่นก็คือเราจะต้องหวนกลับมาครับว่ากุรอานสั่งใช้อะไรบอกอะไร คำว่าบอกแล้วสั่งใช้นะครับหลายคนเข้าใจแล้วก็ว่ารู้นะครับเรื่องของการปฏิบัตินู่นนี่นั่นแต่อย่าลืมอีกหนึ่งข้ออีกหลายๆข้อนะครับหนึ่งในนั้นนั่นก็คือกุรอานให้ข้อคิดให้วิสัยทัศน์ให้มุมมอง ในการที่เราจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของเราไปสู่อายันที่ถูกกำหนดไว้เนี่ยหรือเป้าหมายเนี่ยนะครับเป็นอย่างไร นะครับก็อยากให้เรานั้นได้พยายามนะครับศึกษานะครับทำอย่างไรให้กุรอานเริ่มเลยครับพี่น้องเริ่มอย่ารอว่าเราจะต้องย้อนกลับไปเป็นเด็กไหม เราจะต้องทำยังไงไม่ต้องเลยพี่น้องครับเพียงแค่เริ่มศึกษาอัลกุรอานด้วยการอ่าน นะฮะด้วยการอ่านนี่แหละครับวันนี้เราไม่รู้ภาษาอาหรับวันนี้เราไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับให้เรา อ่านอัลกุรอานแบบไหน ได้ทุกถ้ายังอ่านไม่ได้ก็แบบสะกดก็ได้ เริ่มอ่านไปเรื่อยๆฮิดายะห์ถ้ามานะครับมันจะมีความ กระตือรือร้นแล้วอยากจะรู้ ทั้งหมดไหมอ่ะค่อยๆทีละอันทีละอันทีละอันและแน่นอนครับทั้งหมดเหล่านี้ก็คือทำอย่างไรให้กุรอานมาอยู่ในระบบการดำเนินชีวิตอย่างที่ผมเรียน นะต้องให้ได้ครับนะ อย่ามองว่าอ่านแล้วไม่รู้ความหมายมันคงไม่มีประโยชน์ไม่ใช่นะพี่น้องอย่าเข้าใจอย่างนี้ มันเป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อน แน่นอนครับการศึกษามันต้องใช้เวลา แต่การเริ่มต้น ไม่ต้องรอเวลาครับ โดยเฉพาะกุรอานอ่านได้ทุกอาชีพอ่านได้ทุกวัยอ่านได้ทุกเวลาอยู่ที่เรา จะบริหารอย่างไรนะครับ24ชั่วโมงเนี่ยจะทำอย่างไรให้กุรอานมาสัก5นาทีใช้คำว่า5นาทีดูน้อยมากนะครับ แต่ไอ้น้อยเนี่ยมันทำไม่ได้ เราก็ต้องพยายามทำไปถึงทำไม่ได้24ชั่วโมงเนี่ยทำได้ทุกอย่างครับเวลานั้นของอันนี้เวลานี้ของอันนั้น นะฮะงานนี้ต้องเวลานั้นงานเราบริหารหมดเลยแต่ลืมไปว่า เอากุรอานไปอยู่ใน24ชั่วโมงทำยังไง ต้องทุกวันด้วยนะ ทำอย่างไรครับเราถึงมองข้ามถึงบอกว่ากุรอานคือธรรมนูญและความสำคัญของชีวิตเรานะครับครับพี่น้องครับกลับมาซูเราะห์ฟาติรนะครับ <coughs> อยู่ที่22นะครับวันนี้ อายะห์ที่37นะครับ ถ้าความจากตอนที่แล้วนิดหนึ่งนะครับ ที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกถึงภาพและบรรยากาศของบรรดาผู้ที่ปฏิเสธอัลลอฮฺ ปฏิเสธการเป็นรอซูลปฏิเสธหลักการอิสลามปฏิเสธการเป็นมุสลิม นะฮะ รางวัลที่จะได้รับ นะหลายคนอาจจะคิดว่าไม่มีหรอกครับเพราะว่ามัน เป็นกุศโลบายพูดให้กลัว พูดให้อยากทำความดีไม่ใช่ อิสลามไม่ได้ขู่แต่บอกให้รู้เรื่องจริงที่เกิดขึ้น และอย่าคิดว่าเดี๋ยวตายก็จบกันไม่มีคำว่าจบเพราะวันนั้นเป็นวันอมตะทุกคนไม่ว่าคนทำความดีหรือไม่ก็ตามและจะได้ริมรส นะบทลงโทษ นะในนรกญะฮันนัมนะครับต่อมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าฮุมยัสตริคูนฟีฮา นะนี่คืออีกหนึ่งบรรยากาศที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้เราได้รู้นะครับว่า บรรดา ผู้ที่อยู่ในนรกนะฮะอยู่ในนรกญะฮันนัมเนี่ยพวกเขาทั้งหลายทำไงครับ อื่นจากการที่เขานั้นถูกอาซาบถูกลงโทษและไม่มีวันตายแล้วเนี่ยนะครับ คืออมตะชีวิตอมตะนะฮะ พวกเขา รอความตายก็ไม่ตาย รอที่จะให้ผ่อนเบาโทษก็ไม่มี นะพวกเขาทั้งหลายวะฮุมยัสตริคูนะฟีฮาพวกเขาแต่ร้องจีกร้องเสียงโหยหวนจีกร้องแบบสุดความสามารถอะไรล่ะครับ ไม่ใช่ให้ใครช่วย ไม่ใช่รอให้คนนู้นรุ่นพี่รุ่นน้องไม่มีครับแต่เขาจะบอกว่าอะไรร็อบบานา โอ้พระบิดาของเราอัคริจนานะมันซอลิฮันไกรัลลซีกุนนานะมัน พี่น้องครับอันเนี้ยมันเป็นคำพูดที่เราต้อง พยายามขบคิดให้ได้ เพราะพวกเขาทั้งหลายจะบอกว่าอะไรโอ้พระผู้เป็นของเรา โปรดให้เรา ออกจากอะไรครับออกจากนรกออกจากอาญับครั้งนี้เถิด ออกจากการลงโทษครั้งนี้เถิดหมายถึงกลับมาดุนยานี่ นะนะมัลซอลิฮันเราจะทำความดีแล้ว เราจะเป็นคนดีแล้วเราจะเชื่อฟังแล้วเราจะปฏิบัติตามคำสั่งทุกระเบียดนิ้วแล้ว กอยรัลลซีกุนนานะมันจะไม่ทำพฤติกรรมที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ พี่น้องลองดูครับ นะ วันที่ ได้รับบทลงโทษวันที่รู้ว่ามันไม่มีทางรอดแล้ว โดนลงโทษอย่างแสนสาหัสที่ไม่มีคำว่าผ่อนเบา ไม่มีคำว่าตายจากไม่มีอะไรทั้งคือเป็นชีวิตเป็นร่างกายที่อมตะ <coughs> อมตะนี่ไม่ใช่เจ็บปวดนะอมตะแปลว่าไม่ตาย แต่ความเจ็บปวดยังมีอยู่ นะ เวลาสูญสลายอัลลอฮ์ก็ทำให้ฟื้นคืนทำให้ร่างกายกลับมาเพื่อลิ้มชิมรส จินตนาการไม่ได้ใช่ไหมครับ นะก็แน่นอนแหละครับเพราะสวรรค์และนรกไม่เคยมีใครเห็นแต่บางอย่างที่เราทราบเรารู้เพราะกุรอานและหะดีษบอกเรา ร่างกายเมื่อถูกเผาไหม้มันก็ดำเป็นตอตะโก ใช่ แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอะไรครับพระองค์จะทำขึ้นมาใหม่ ให้ขึ้นมาใหม่ ในร่างเดิม เพื่อลิ้มชิมรส หลายคนก็บอกว่าจะทำมาได้ยังไงเพราะมันไหม้ไปหมดแล้วอย่าว่าแต่เนื้อหนังมังสาเลยแม้กระทั่งเส้นเนี่ย เส้นลายนิ้วพระองค์ก็สร้างขึ้นมาด้วยเหมือนทุกอย่างครับ เพื่อลิ้มชิมรสกับอาซาบ ในวันอาคิเราะห์ เพราะเหตุนี้ คนเหล่านี้ทำไมครับ เขาจะจีกร้องเรียกวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เอาออกจากนี่และเราจะทำอามันที่ดี และจะไม่ใช่อามันที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ต่อต้านอิสลาม นะไม่เชื่อฟังไม่ปฏิบัติจะไม่ทำอีกแล้วคือจะเชื่อฟังปฏิบัติตามทุกระเบียดนิ้ว เห็นไหมฮะ นี่คือใครครับนี่คือบุคคลที่ในดุนยาเขาไม่เชื่อไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อมาครับ เป็นคำถาม นะเป็นคำถามที่ให้คิดนะ ไม่ใช่คำถามว่าจะต้องตอบวันนี้แต่ลองคิดดูนะครับเมื่อเหตุการณ์อย่างนี้มันจะเกิดขึ้น และมันเกิดขึ้นแน่นอน ในวันแห่งการตอบแทนเพราะนี่คือกุรอานที่บอกเราถึงสภาพคนเหล่านี้ นะอาวาลัมอัลลอฮ์บอกว่าอาวาลัมนุอัมมิรกุมไม่ใช่หรือที่เราให้เวลากับพวกท่านทั้งหลายให้อายุกับพวกท่านทั้งหลาย จะกี่ปีก็แล้วแต่ให้เวลาแล้วใช่ไหม นะฮะ เป็นคำตอบเป็นคำเขาเรียก จะมีคำพูดมาให้คนเหล่านี้ว่าไม่ใช่หรือที่พวกท่านทั้งหลายมีอายุไขในดุนยานี้ นะ มายะตะซักกะรุฟี และพวกท่านทั้งหลายพวกเขาทั้งหลายคนเหล่านี้ก็ไม่เคยไตร่ตรองไม่เคยคิดไม่เคยตระหนัก นะในเรื่องนี้ มันตะซักกะรอ นะฟีมันตะซักกะรวะจาอะกุมุนนะซีร และไม่ใช่หรือที่มีผู้ตักเตือนมาอย่างพวกท่านทั้งหลาย เห็นไหมฮะ อายุไขก็ให้คำตักเตือนก็มีคนมาชวนมาบอก มายะตะซักกะรุฟี ไม่ได้ไตร่ตรองไม่ได้คิด ไม่ได้ตระหนักเลยปล่อยเลยตามเลยกับวิถีชีวิตปล่อยเลยตามเลยกับเวลาที่มีอยู่ คิดว่าตายก็ตายไม่เป็นไร นะมีอยู่ก็ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า อย่างนั้นหรือ นะนี่คือคำถามที่เป็นข้อคิดที่ดีมากที่ดีมาก นะนั้นพี่น้องลองดูนะครับว่า วันนี้ เราก็ได้ยินครับ ทำนองคล้ายๆกัน กับใครนะครับกับผู้อาวุโสของเรา ผู้หลักผู้ใหญ่ของเรา มักจะพูดคำนี้ในอดีตก็เชื่อว่า คงจะได้ยินมาบ้าง นะ ที่บอกว่าอะไรครับ ที่บอกว่าให้เรียนนะให้ทำนู่นทำนี่นะ วันนี้แชร์อายุเยอะแล้วเนี่ยนะแม่ตอนนั้นถ้ามีแบบนี้นะแชร์จะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้เห็นไหม มันคล้ายๆกันนะ ต้องรอให้เป็นแชร์ก่อนค่อยพูดคำนี้ หรือเราคิดตอนนี้ได้ครับ เราคิดตอนนี้ได้เวลาที่อัลลอฮ์ให้ โอกาสที่อัลลอฮ์ให้ความสามารถที่อัลลอฮ์ให้ใช้ไปเพื่ออะไร พี่น้องถึงแม้ว่าคำพูดเหล่านี้เป็นคำถามให้กับบรรดา ชาวนรกที่วิงวอนขอโอกาส ขอการกลับมาที่จะทำอามัลอิบาดะห์ขอโอกาสที่จะทำดีทั้งหลายและจะไม่หวนกลับไปทำสิ่งที่ไม่ดีอีก อัลลอฮ์ถาม แต่ผู้ศรัทธา อ่านแล้วพิจารณาแล้วรู้ความหมายแล้วทำไมครับต้องได้ข้อคิด ว่าอายุขัยที่อัลลอฮ์ให้ ไม่พิจารณาหรอกเหรอไม่ไตร่ตรองหรอกเหรอ และมีคนมาเตือนมีคนมาบอก แล้วก็ยังไม่ได้ข้อคิดอีก ยังไปล้อเลียนยังไปถากถามยังไปตั้งคำถามยังไปตั้ง สมมติฐานต่างๆนานา นี่แหละครับพี่น้อง เราได้ข้อคิดจากตรงนี้ไม่ใช่บอกโอ้ไม่ใช่เราแน่นอนอินชาอัลลอฮ์ไม่ใช่เราไม่ใช่เราแล้วเราก็คิดว่าปลอดภัย อย่าพึ่งพี่น้องครับ ทุกอย่างมีข้อคิดอย่างที่บอก ประวัติศาสตร์ในอัลกุรอานใช่ว่าเป็นเรื่องเล่าสู่ต่อๆมา แต่ประวัติศาสตร์ในอัลกุรอาน เป็นข้อคิดให้กับพวกเราทั้งหลาย นะบทที่อัลลอฮฺซุลาได้บอกว่า ได้เตือนได้บอกก็ไม่ใช่เฉพาะคนกลุ่มนั้นแต่ให้เป็นตัวอย่างเพื่อให้เราได้สะท้อนถึงภาคปฏิบัติด้วย นะครับ ฟะซูกูฟะมาลิซอลิมีนะมินนะซีร และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอกว่าจงริมรส การลงโทษอันนี้ จงลิ้มรสกับบทลงโทษฟามาลิซอลิมีนามินนะซีรดังนั้นบรรดาผู้ที่อาธรรมทั้งหลายเนี่ยไม่มีผู้ช่วยเหลือแล้ว เห็นไหมฮะ ในวันนั้นไม่มีนะครับ ไม่มีการที่จะขอกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะ เรานี่นะครับพี่น้อง เกิดจะสองครั้งนะฮะตายครั้งหนึ่ง เกิดครั้งแรกเกิดจากครรภ์มารดา ตายก็คือตายในดุนยานี้จากดุนยานี้ไปแล้วจะเกิดอีกครั้งหนึ่งคือเกิด วันแห่งการตอบแทน เขาเรียกว่าเกิดสองตายหนึ่ง นะและจะไม่ตายอีกแล้วก็คือมันเป็นชีวิตแห่งนิรันดรอยู่แล้ว นั่นแหละครับ มันจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราจะต้องได้สติอย่างต่อเนื่อง ว่าข้อปฏิบัติของเรา นะเมื่ออัลลอฮฺบอกเหตุการณ์อย่างนี้ มันไม่ใช่จะบอกว่าบรรดาผู้ที่ต้องโดนอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่แค่นั้นครับแต่เป็นข้อคิดให้กับพวกเราทั้งหลายถึงแม้ว่าเราจะเป็นมุสลิม เราศรัทธาต่ออัลลอฮฺศรัทธาแต่อย่าลืมพี่น้องครับว่า อะไรที่เรา ไม่ปฏิบัติอะไรที่เราละทิ้งอะไรที่เราเมินเฉยต่อคำสั่งของอัลลอฮฺศรัทธา จงคิดนะครับว่า เวลาที่ให้อย่าปล่อยปละละเลยและสุดท้ายเลือกเลยมาแล้วมาบอกย้อนหลังว่าแหมถ้ามีโอกาสนะจะได้เรียนมีโอกาสจะได้ทำ โอกาสมันมีอยู่แล้วครับ นะยกตัวอย่างเรื่องการเรียนเลยนี่ชัดเจนมากๆพี่น้องครับ ชัดเจนมากๆการศึกษาไม่มีเวลาไม่มีขีดจำกัดนะครับตายถึงเกิดถึงตายเนี่ยศึกษาตลอดครับแต่บางคนเข้าใจว่าศึกษาต้องไปโรงเรียนไปยื่นใบสมัคร มันเป็นบริบทของการศึกษาที่แตกต่างกัน เด็กๆจะต้องมีขอบเขตและมีกฎกติกาบังคับเขานะนั่นคือการเรียนแบบเด็กๆเวลาโตขึ้นมาพ้นวัยแห่งการศึกษาในรอบรั้วของโรงเรียนเป็นการศึกษาแบบเปิดกว้างขึ้นแต่จะต้องมีขั้นตอนของการศึกษาอีกระบบหนึ่ง ต่อมาครับมาถึงวัยแห่งเขาเรียกว่า วัยสูงวัยนะครับ ผู้อาวุโสก็เป็นการศึกษาแบบลงมือปฏิบัติฟัง รู้และปฏิบัติเพราะจำไม่ค่อยได้แล้วจำจำลืมๆก็ใช้การปฏิบัติเพื่อความจำนั้นๆเห็นไหมฮะมันก็เป็นบริบทที่แตกต่างกันแต่ต้องศึกษาไหมต้องศึกษา นั้นเรื่องอามันเรื่องการงานเรื่องศาสนาก็ต้องทำตลอดไม่ว่าจะอยู่ยังไงดังนั้นคำพูดในอดีตจึงมันจะทำให้เรารู้สึกว่าไม่เป็นไรรอให้เราแก่ก่อนแล้วเราค่อยพูดและสุดท้ายเราก็จะโดนบริบทเนี่ยนะวันแห่งการตอบแทนโอ้ถ้ามีโอกาสนะเราจะได้ทำเพิ่มเติมความดีต่างๆแหมไม่น่าเลยไม่น่าเลยมันจะบอกไม่น่าตลอดและสุดท้ายมันก็จะช้าไปนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกนะครับว่าผู้ที่ปฏิเสธผู้ที่ซอเลมเนี่ยนะครับจะได้ริมรส แห่งอาซาบและไม่มีผู้ช่วยเหลือ ไม่มีใครจะช่วยได้ครับวันนี้เป็นลูกเราวันนี้เป็นพ่อเราวันนี้เป็นแม่เราที่เรารักมาก ภรรยาของเราที่เรารักมากแต่วันนั้นไม่มีใครช่วยถ้ามาดแม้นว่า อยู่กันคนละทางนะ ไม่มีใครช่วยแล้ว นะครับ ใครจะบอกจะคอยช่วยอยู่ไม่มีแล้วครับเพราะวันนั้นคือตัวใครตัวมัน นะฮะรับผิดชอบในพฤติกรรมรับผิดชอบในการกระทำรับผิดชอบในสิ่งที่ทำในดุนยานี้ของใครของมันนะครับ ต่อมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูได้บอกว่าอินนัลลอฮะอาลิมุฆอยบิสสมาวาติวัลอัรฎ ว่าแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูทรงรอบรู้ทุกๆสิ่งเร้นลับทั้งหลายในชั้นฟ้าและแผ่นดิน นะ ความหมายคืออะไร นะนั่นก็คือว่าไม่ว่าในชั้นฟ้าจะมีความลึกลับอะไรที่มนุษย์ยังรู้ยังไม่รู้เลยแล้วเวลาประจักษ์โอ้ยิ่งใหญ่มากแล้วก็ไปกราบไหว้ไม่ใช่พระองค์ทรงรู้ความลึกลับทั้ง ชั้นฟ้าและแผ่นดินอินนะฮูอาลีมุมบิดาติสุดูรอัลลอฮ์ทรงรอบรู้ทรงรู้ในหัวใจในหัวอกของ มนุษย์ทั้งหลายคิดอะไร นะอยากอะไรนะครับ ฮุวัลลซีญะอะละกุมคอลาอิฟะฟิลอัรฎ นะผู้ซึ่งที่ได้ให้พวกท่านทั้งหลายมาถึงมนุษย์ทุกคนนะเป็นทำไมครับเป็นผู้ปกครองบนหน้าแผ่นดินนี้ นั้นบนหน้าแผ่นดินไม่ต้องกลัวเป็นของใครหรอกครับ จะปกครองได้กี่ปี นะฮะฟิรเอาดูแล้วคิดว่าจะเป็นเจ้าโลกคิดว่าจะเป็นโอ้โหคุม เมืองอียิปต์ทั้งเมืองทั้งประเทศคิดว่ายังไงล่ะ ไม่มีใครใหญ่กว่านี้แล้วสุดท้ายครับเป็นช่วงระยะเวลา10 ปีมากเหรอครับ20 ปีนานเหรอ50 ปีนานหรือเปล่า แต่สุดท้ายคืออะไรครับ สุดท้ายคืออะไร ให้คิดถึงคำพูดนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม ครั้งที่ ปฏิเสธมาเลกุลเมาต อัลลอฮฺซุบฮานะฮูได้บอกว่าให้เอามือของนบีมูซาซึ่งใหญ่มากให้วางบนหลังแกะทุกๆเส้นแกะที่อยู่ใต้มือของนบีมูซาจะเพิ่มอายุขัย1 ปี แต่สุดท้ายครับดูคำถามนะ ท่านนบีมูซาถามว่าและเส้นสุดท้ายนี่ฉันต้องตายใช่ไหม บอกว่าใช่ไม่ใช่ก็คือวันนี้กับวันนั้นเท่ากันเห็นไหม ดังนั้นเราจะใหญ่เราจะเก่งเป็นทางไหนไม่มีแล้วครับนะครับอัลลอฮ์ให้มนุษย์ให้พวกท่านทั้งหลาย เขาเรียกเหมือนกับสับเปลี่ยนนะ ให้มาเป็นผู้ปกครองบนหน้าแผ่นดินฟะมันกะฟะรฟะอะลัยฮิกุฟรุใครก็ตามที่ปฏิเสธแน่นอนครับการปฏิเสธของเขา นะฮะ ฟะอะลัยฮิกุฟรุวะลายะซิดุลกาฟิรีนกุฟรุฮุมอินดะร็อบบิฮิมอิลลามักตานะครับดังนั้นการที่ บรรดาผู้ปฏิเสธนั้นการปฏิเสธของเขานั้น ไม่ได้ยังประโยชน์หรือไม่ได้ช่วยอะไรนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยนอกเสียจากการอัปยศเท่านั้นเอง นะการปฏิเสธจะไม่ช่วยแบ่งเบาอะไรเลยจะไม่ช่วยไปเพราะฉันไม่รู้เพราะไม่เข้าใจเพราะคนนั้นบอกเพราะคนนี้สั่ง ไม่มีครับ อิลลามักตานอกเสียจากการอัปยศเท่านั้น ทำไมไม่คิดอ่ะทำไมไม่ไตร่ตรองสมองที่ให้มาความเข้าใจที่มีอยู่ทำไมไม่คิด นะมีคำตักเตือนมีคำบอกกล่าวทำไมไม่คิดนะนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูได้บอกวะลายะซีดุลกาฟิรีนะกุฟรุฮุมอิลลาคอซารอ นะและบรรดาผู้ที่ปฏิเสธก็การปฏิเสธของเขาไม่ทำอะไรให้เขาเพิ่มพูนนอกจากการขาดทุนเท่านั้น พูดง่ายมีแต่การขาดทุน นะไม่มีสิ่งที่จะทำให้เขาผ่อนเบาในเรื่องของนั่นนะฮะเอามาลบล้างในบาปที่มีเพราะไม่ได้ตั้งใจเนื่องจากถูกคนนี้ล่อลวงไม่มีแหละครับวะมายะซีดุลกาฟิรีนะ กุฟรุฮุม อิลลาคอซารอนอกจากการขาดทุนเท่านั้นเองนะพูดง่ายว่าพูดอะไรไม่ต้องมาเสนออะไรแล้ว นะครับขาดทุนอย่างเดียวครับเวลาที่ให้ความสามารถที่มี นะฮะและการตักเตือนการแนะนำความรู้ทุกอย่างให้มาหมดแล้วจะมาอ้างนู่นอ้างนี่แล้วเอานู่นเอานี่มาบอกไม่มีแล้วครับ ขาดทุนอย่างเดียวเท่านั้นกับชีวิตที่มีอยู่ความสามารถที่มีอยู่การปกครองที่ให้นะครับบนหน้าแผ่นดินนี้ นั่นในดุนยานี้พี่น้องครับมันอยู่ที่เราทุกคนจะต้องบริหารจัดการว่าทำอย่างไรให้เราจะได้กลับไป สู่วันแห่งการตอบแทนที่ได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่มันอยู่ที่ตัวเราทุกๆคนนะครับเอาละครับพี่น้องวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มูฮำหมัดอาลี นัดวี ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์